นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันอาทิตย์แรม สิบสี่ ค่ำเดือน หก ปีมะเสง วันนี้เป็นวันโกนและเป็นวันโลกาวินาศ <coughs> หลีกเลี่ยงการมงคลนะครับ สีความสำเร็จของวันนี้คือสีเขียว สีเขียวขี้ม้า สีตองอ่อน เสียบโชคของวันนี้คือสีฟ้า สีน้ำเงิน สีคราม สีน้ำทะเล สีกรมท่า ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศทักษิณหรือทิศใต้ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศอุดรหรือทิศเหนือ เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือหยกมรกต พลอยสีเขียว หินสีเขียว เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือสอสลาโสบรสี สอเสือหอหีบรอจุราวอ่างและหอนคูก เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิง เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอชดาตอบตักทอฐานดวทอมุดเท่าและนอนเนน เลขมงคลวันนี้เลขหนึ่งเลขสี่และเลขแปด Mindset วันนี้ เจ้าคุณเทียบวัดโพสอนไว้ว่า เมื่อเรามีความเป็นอยู่อย่างไร ก็ควรพอใจ พึงอย่านำไปเทียบกับผู้อื่น เราก็จะสบายใจ ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่าน เสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจ มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ